ครับ นี่ก็กำลังคนขี้กระเดียนครับ หาขี้กระเดียนไปใส่ซิดเบ็ดกัน นี่ครับ นี่ครับ ขี้กระเดียน ใส่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่การใส่เหยื่อ เขาก็ใส่ขอดขอดประมาณนี้ครับ ใส่เหยื่อขอด อันนี้ใส่ป้อมนั่นนะครับ ลึกประมาณ 50 เซนครับ อันนี้เดี๋ยวลองไปตีเบิ่งกันครับ ตกเบิ่งกัน นี่นะ ใส่เหยื่อเรียบร้อย อันนี้ฝนก็ตกพอดีครับ ลองเบิ่งจะได้ปะนะครับ ใส่เหยื่อละ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ นี่นะครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ สังเกตเบิ่งป้อมครับ ถ้ามันจมเขาก็กระตุกขึ้นเลยครับ เอาละครับ เริ่มตอดแล้วเมื่อกี้ ตอดแล้วครับ เห็นปะ เห็นป้อมปะครับ ป้อมจมแล้ว เอา ติดอีกแล้วครับ โอ้ ได้ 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 กล้องซูม กล้องซูม ติดอีกแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้อีกแล้วครับตัวนี้ เอาแล้วครับ ติดแล้ว โอ้ นี่ครับ ลมฝนก็ติดตก อ๋อ นี่ปิ้งสวยครับ ปลานิล ปิ้งกับตำบักหุ่ง ใส่เหยื่อขี้กระเดียนครับ เอาครับ ติดอีกแล้วครับ หลังนี่ โอ้ ปลานิลครับ ปลานิลครับ ฝนก็ติดตกเพราะฝน ปลาก็กินเบ็ดเพราะปลา ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ นี่ กินเบ็ดครับ ตัวรุ่นราวคราวเดียวกันหมดนะครับ กินเหยื่อขี้กระเดียนนะครับเนี่ย นี่ก็ได้สองตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สาม อ้วนอยู่ครับปลา สงสัยฝนตกมันมีเหยื่อกินครับ อ้วนพี่อยู่ครับ ตัวส่ำฝ่ามือ อันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามตัวครับ เอาถุงมาใส่อย่างดี มันจะได้ถุงเปล่า เฮ้ย ฝนก็ตกก็ฝนครับ นี่นะครับ มันนี่ ได้ปลานิลสามตัวครับ โอเค กลับบ้านได้ครับผม